ก่อนผมก็ใช้ชีวิตโง่เขลาเบาปัญญาแบบพวกคุณ กลัวเมีย ให้ความเคารพกับเมีย จนทุกวันนี้ผมบอกได้เลยว่า ผมไม่กลัวเมียแล้วเมื่อก่อนจะเข้าบ้านผมต้องใช้กุญแจไข
ดูเอง ครับผม
ถ้ามีเสียงดังหน่อยมันก็ลงมาด่าแต่วันนี้ไม่ต้องไข
ทำยังไง
ผมตะโกนเรียกจิกกะลาหัวให้มันลงมาเปิด
ขอดูสักนิด
เฮ้ย
นี่
เมีย
เฮ้ย เอาทำไมเสียงอ่อยอะ
เป็นการหยั่งเชิงดูก่อน
อย่างเชิญว่าไง
ว่าจะมีอะไรลอยสวนมาไหม
ถ้าไม่มีรอยสวนมา
เฮ้ย
เฮ้ย
อีเจ้า
โอ้โห ชื่อวัยรุ่น
นี่มันกี่โมงกี่ยามกันแล้ว
มันเป็นไง
ป่านนี้ไฟมันก็ยังไม่ปิด
โอ้โห
เฮ้ย น้ำก็ไม่ปิด
น่าเหนื่อยใจ
เฮ้ยเคยคิดจะช่วยผัวประหยัดไหม
โอ้ย
จากวันนี้เป็นต้นไปถ้าด่ากูแม้แต่คำเดียว โทษทีกูจะเอาล้วงคอไปเตะตับมึง
ทำไม สุดยอดเยี่ยมโอ้โห มันต้องอย่างนี้ แล้วเมียว่าไง
มันไม่อยู่ มีเมียเหมือนมีมาร คอยแย่งอาหารและที่อยู่ มีเมียเหมือนมีครูคอยด่ากูอยู่เรื่อยไป มีเมียสวยเรื่องธรรมดา พอกแต่หน้าทาแต่ครีม
ไม่เอาเมียพวกเราไม่เอาเมีย
ยืนยันเลยว่าทีมผมนี่พูดโดยสันดานทั้งนั้น